สวัสดีค่ะอาจารย์ผิง community นักพัฒนาดิสนะคะ วันนี้ก็จะมาสอน สาม ฟีเจอร์ที่เราเห็นกันบน Discord นะคะ ก็คือ หนึ่ง ฟีเจอร์ค้นหาเป็นฟีเจอร์ใหม่ เชิญเพื่อนแล้วก็กิจกรรมค่ะ ก็ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ก็จะอยู่บริเวณมุมซ้ายบนนะคะ ทั้ง สาม ฟีเจอร์เลยก็กดไปเลยค่ะ อันแรกก็คือปุ่มค้นหา กดแล้วสามารถค้นหาได้ทั่วทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้นหาช่องข้อความต่างๆ ค้นหาลิงก์ ก็คือลิงก์ที่เคยส่งหรือค้นหาเป็นไฟล์อะไรอย่างนี้นะคะ สามารถดูได้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็อย่างยกตัวอย่างสมมติเราค้นหาข้อความคำว่าบอทนะคะ แล้วก็กด enter ไปเลยค่ะ แล้วก็กดใน part ของข้อความก็จะขึ้นข้อความทั้งหมดมา โดยค้นหาได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยค่ะ ฟีเจอร์ถัดมาก็คือเชิญเพื่อน ก็คือจะเป็นการเชิญเพื่อนต่างๆเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ได้ โดยจะเปลี่ยนหน้าตาให้เล็กลงแค่นั้นเองค่ะ ส่วนอันที่สามก็คือกิจกรรม ก็คือจะสร้างกิจกรรมได้ อย่างเช่นเป็นช่องอย่างนี้นะคะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีให้เลือกว่าเกิดซ้ำหรือไม่เกิดซ้ำนะคะ ก็จะลองกดดูได้ค่ะ แค่นี้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ